นี้นะคะเราก็ยังอยู่ใน ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในงานตลาดอาริยะนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันอะไรคะน้องทราย
ค่ะวันนี้นะคะเป็นวันที่3วันสุดท้ายของงานตลาดอาริยะนะคะ
ค่ะและ
และขณะนี้นะคะเราอยู่กันที่เบื้องหลังของการเตรียมอาหารนะคะสำหรับ
อาหาร
การขายในงานตลาดอาริยะค่ะ
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ วันนี้เป็นวันปีใหม่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ แวะมาที่นี่ได้นะคะตอนนี้เรามาค่อยๆดูนะคะ ตรงเบื้องหลังตลาดอาหารของเรานะคะ ว่ากองทัพเราต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราไปดูนะคะว่าแต่ละที่แต่ละที่ทำอะไรกันบ้างนะคะ ตรงบริเวณด้านนี้นะคะ ก็เราก็จะเห็นนะคะว่าทำส่วนของเส้นหมี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณอานะคะเจริญธรรมค่ะคุณอาคะไม่ทราบว่าคุณอาตื่นตั้งแต่กี่โมงคะ
ตี 5ครับ
ตื่นตั้งแต่ตี 5เลยเหรอคะแล้วไม่ทราบว่าลวกหมี่เนี่ยวันหนึ่งในงานตลาดระยะที่2วันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ไม่ทราบว่าใช้ปริมาณเท่าไหร่คะ
คือ แล้วจะคิดเป็นยังไงครับนี่คิด
อ๋อก็
หลายกล่องหลาย
หลายกล่องเหมือนกันนะคะ
สิบกว่ากล่องครับ
10 กว่ากล่องนะคะอ๋อค่ะในแต่ละวันนะคะค่ะ แล้วในพูดถึงผู้คนเนี่ยหนาแน่นเลยนะคะ
ครับครับ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะ คุณอาคะอันนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ แล้วตรงโซนด้านนู้นน้องสายเห็นอะไรเอ่ย
อันนั้นน่าจะเด็กๆนักเรียนน่าจะกำลังทำขนมอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวเราไปลองดูนะคะว่าเป็นขนมอะไร ถ้าอาเดาเนาะมันเป็นขนมกล้วยหรือขนมอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ซึ่งน่าสนใจมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปพูดคุยกับ คุณอาที่เขารู้เนาะ
บอกว่าแท้ไม่ทันแท้ไม่ทัน
ค่ะ เจริญธรรมค่ะคุณยายค่ะ ค่ะกำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย กำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังแคะขนมค่ะ
กันแน่ขนมนะคะ แล้วพอจะให้ข้อมูลได้ไหมคะนี่ขนมอะไรอะคะ
ขนมกล้วยค่ะ
ขนมกล้วยนะคะ
ลองชิมสิคะ
โอ้ให้ลองชิมด้วย โอ้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ไม่ลองชิมสิคะ
คุณยายคะ โอ้ดูสิดิว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะคะ
เอาอะไรใส่ดีละเหรอ
โอเคไม่เป็นไรค่ะคุณอาเนี่ยหนูขอชิมนิดเดียวก็พอค่ะเออนี่นะคะ
โอ้มีปลาไหมทางโน้นนะอ๋อ
โอ
ลอง้ชิมดูลองชิมลองชิม
ยนี่นะคะ ให้ลองชิมนะคะเดี๋ยวหนูลองชิมนะน้องสายชิมไหม นี่เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ ต้องบอกว่าไม่หวานเกินไปน้องทราย รสชาติกำลังดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณอา เดี๋ยวเราไปลองพูดคุยนะคะว่า ทำมาจากอะไรบ้างนะคะ เจริญธรรมค่ะ คุณอาคะ
แนะนำค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าวันนี้เนี่ย ขนมที่นี่เรียกว่าขนมกล้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะขนมกล้วยค่ะ
ค่ะ แล้วปริมาณในการที่ในทำแต่ละวันนะคะ
เราจะทำเมื่อวานนี้เราทำประมาณเนี้ยค่ะอันเนี้ย6 ชุด
6 ชุด
6 ชุดโอก็นึ่งได้เยอะนะคะ
ค่ะ
แต่วันนี้ทำไปแล้ว3
ค่ะ
ค่ะก็คือ มันมีสูตรตายตัว
ค่ะ
ที่เราแบบว่าสูตรที่เราทำตั้งแต่อยู่ปฐมอโศก
อืมอันนี้ค่ะ
พอทีนี้พอมาทำตรงนี้แล้วมัน ลูกค้าเขาก็เรียกว่าติดใจ
เมื่อกี้นี่ลองชิมดูแล้วนะคะก็ไม่ได้หวานเกินไปรู้สึกว่ารสชาติกลมกล่อมอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ใช่มันก็คืออีสานจริงๆเขาก็ไม่ได้กินหวานมากอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วก็มันก็กลมกล่อมมันมีทั้งรสกะทิมีอะไรเงี้ยค่ะเราใส่ทั้งกะทิแล้วก็แป้งอะไรที่ผสมกลมกลืนกันแล้วมันรสชาติแล้วมันก็หนึบหนึบ
ค่ะ
ปกติเราทานขนมกล้วยเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันร่วนๆมันแบบแย่ๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้มันไม่แย่ค่ะอันนี้มันจะหนึบหนึบนะ
มันจะหนึบๆเนาะ
ใช่มันจะหนึบหนึบก็
ค่ะ
รสชาติดีค่ะ
ค่ะ
มีคนมาขอสูตรหลายคนนะคะ
แล้ว
ใช่
อยากจะรู้เคล็ดลับสักนิดนึงค่ะว่าเคล็ดลับสูตรของสูตรเนี่ยมีอะไรบ้างอะคะ
อ่า
ค่ะ
อ่าเคล็ดลับใช่ไหมคะจริงๆอ่ะจริงๆคนที่คิดสูตรเคล็ดลับเนี่ยคืออาเป่าคนฟ้าแต่อันนี้มาช่วยดูแลทีนี้อาเป่าไม่อยู่เคล็ดลับก็คือเราใส่ใจ
ค่ะ ค่ะ อ๋ออันนี้เคล็ดลับสำคัญเลยนะคะก็คือการใส่ใจเนาะ
ใช่ค่ะใส่ใจในการทำค่ะเราก็จะมีเวลาคือมันมีทั้งส่วนผสมที่มันลงตัวแล้วก็เวลาในการนึ่งที่ลงตัว
อือฮึ
ค่ะเราจะกำหนดเวลา อย่างน้อย15-20 นาทีประมาณนั้นมันก็จะได้ความนุ่มความเหนียวความอะไรที่มันลงตัวพอดี
อือฮึ ค่ะ
ค่ะแล้วก็รับประทานได้พอดีไม่อย่างที่บอกไม่หวานมาก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วราคาที่จำหน่ายล่ะคะ
1 บาท
1 บาทเท่านั้นนะคะเนี่ยโอ้โฮ
ค่ะ 1 บาทเท่านั้น
ค่ะ
บางทีก็แถมไปมั่งอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ
เออคิดดูกว่าเราจะทำได้แต่ละบาทใช่ไหมคะต้องใช้ส่วนผสมใช้เวลานานลูกค้ามา10 บาทกว่าเราจะแค่ได้10
อือฮ
โอ้ใช้เวลาเหมือนกันค่ะเพราะว่าเราจะแค่แบบนี้เลยไม่ได้นึ่งแล้วเราต้องรอให้มันเย็น
ึ ค่ะ อืม
ถ้าไม่เย็นแล้วมันจะแบบว่าเละอะค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นเละๆถ้ามันเย็นมันจะเซ็ตตัวมันก็จะสวยออกมาดูดี
อืม
ค่ะกินอร่อยด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะก็อย่างที่บอกนะคะน้องทรายเมื่อกี้นี้ เห็นสูตรแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อกี้ลองชิมแล้วเนี่ยความรสชาติของเขาเนี่ยกลมกล่อมกลมกล่อมแล้วก็ไม่ได้ เละหรือว่าอะไรไปคือมันจะรู้สึกว่าเหนียวพอดีการกินนะคะถึงได้แล้วก็อีกที่สำคัญคือแค่1 บาทเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรา ไปดูตรงซุ้มต่อไปเลยดีไหมคะน้องทราย
ดีค่ะ
อันนี้ซุ้มนี้ทำอะไร
ค่ะ อันนี้นะคะน้องๆเด็กเรียนแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ ก็กำลังช่วยกันเตรียมอาหารค่ะ
เป็นการเตรียม อะไรเอ่ยเจริญธรรมค่ะคุณอาคะไม่ทราบว่ากำลังเตรียมอะไรอยู่คะ
ค่ะ เป็นหมูแดงค่ะเป็นหน้าก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เป็นหมูแดง อ๋อค่ะ
ค่ะ เป็นหมูแดง เรามีหน้าก๋วยเตี๋ยว2อย่าง ก็มีเต้าหู้กับหมูแดงเนี่ยค่ะ
ค่ะ แล้วไม่ทราบว่าตื่นมาตั้งแต่กี่โมงคะ
ก็มาตี 4ค่ะ มาที่นี่ตี
โอ้ตี 4 เลยนะคะ
4 ค่ะค่ะ
แล้วกว่าจะเสร็จงานนี่ประมาณกี่โมงอะคะ
ก็เมื่อคืนก็น่าจะ3 ทุ่ม เออไม่ใช่ไม่ใช่ ก่อนนิดหน่อยก็คือคืนโน้นเกือบ3 ทุ่ม เมื่อคืนนี้มีเทพพ่อครูก็เลยเสร็จไวเลิกไวหน่อยค่ะ
ค่ะแล้วเห็นประชาชนหลั่งไหลกันเข้ามาแล้วเนี่ยในการเตรียมเรารู้สึกยังไงบ้างคะในกรณีที่เห็นผู้คนมากันเยอะแยะ
ก็พ่อครูสอนให้มีหัวใจบริการเนาะ
ค่ะ
เราก็ดีใจที่คนมาเยอะแล้วก็มาอุดหนุนอาหารมังสวิรัติ ที่เราทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นขนมกล้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ดีใจค่ะ แบบว่าอนุโมทนากับคนที่เข้ามาเขา แสดงว่าเขาเนี่ยรู้คุณค่าของการที่เขาเข้ามาแล้วก็ได้ประโยชน์นะคะเขาซื้อของต่ำกว่าทุนแล้วก็ได้กินอาหารที่รสชาติก็ดีนะคะอร่อยแล้วก็
ค่ะ
ราคาถูกบาทเดียว
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณอาคะ ค่ะก็ ให้อันต่อไปนะคะน้องทรายตรงบริเวณด้านนี้นะคะตรงบริเวณด้านนี้ก็คือ อะไรคะเนี่ยเห็ดใช่ไหมดูเหมือนกับจะเป็นเห็ดนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของการเตรียมอาหารเช่นเดียวกันนะคะก็มีป้าๆนะคะคุณอาป้าๆก็คือช่วยกันเตรียมอาหารอยู่นะคะนี่ก็เป็นเห็ดออรินจินะคะไม่ทราบว่าพอเห็ดอันนี้มาจากที่ไหนอะคะ อ่า ไม่แน่ใจเนาะไม่เป็นไรค่ะ ค่ะไม่เป็นไรนะคะก็ ค่ะอันนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของการที่เรา เป็นส่วนผสมของการประกอบอาหารของเรานะคะอาหารของเรานี่เป็นอาหาร ที่ไร้สารพิษด้วยนะคะแล้วก็ไม่มีเนื้อสัตว์ด้วยใช่ไหมคะน้องทราย
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีคุณอานะคะช่วยกันเตรียมหอมนะคะหอมใหญ่เพื่อที่จะประกอบเป็นอาหารตอนนี้มาดูตรงบริเวณด้านนี้บ้างนะคะตรงบริเวณด้านนี้นี่เขากำลังดูแล้ว ม่วนมากเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราแวะไปมองหน่อยดีไหมคะ
ค่ะ
ค่ะตรงจุดนี้ทำอะไรคะ
ค่ะตรงบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นการเตรียม
น่าสนใจมากเลยน่าจะเป็นนี่อันนี้เดานะน่าจะเป็นข้าวผัดนะคะคุณอากำลัง
ข้าวนะคะที่หุงแล้ว
พดข้าวกันอยู่เนาะแล้วฝั่งนู้นเนี่ยทางด้านเด็กๆนักเรียนสัมมาสิกขานะคะก็กำลังเตรียมผัดข้าวอยู่เป็นยังไงบ้างคะกลิ่น ต้องบอกว่ากลิ่นหอมมากเลยนะคะเนี่ย โอ้รู้สึกเห็นแล้วมีอาการหิวข้าว นี่นะคะน้องๆสัมมาสิกขานะคะก็มาช่วยกันผัดอาหารนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในการเรียนการสอนของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่เด็กๆเราจะมาได้เรียนรู้กับเรื่องของอะไรบ้าง
ก็ได้เรียนรู้ของการ ใช้ชีวิตนะคะ ซึ่งการทำอาหารก็เป็นส่วนหนึ่งของการ ใช้ชีวิต
เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนนะคะเรามาดูส่วนประกอบบ้างนะคะและคิดดูสิว่าจะต้องทำอาหารโดยที่ไม่มีเนื้อสัตว์เนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะมีตั้งแต่ ฟักทองนะคะแล้วก็มี มะเขือเทศหอมใหญ่ แล้วก็มีแค่ผักชีเท่านั้นเองนะคะ ก็สามารถผัดให้รสชาติดีได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยนะคะ ฝั่งนี้ทางด้านนี้ก็มีคุณอานะคะกำลังผัดผักอยู่นะคะ ต้องบอกว่าบางคนก็จะคิดว่ารับประทานอาหารมังสวิรัติเนี่ยมันไม่น่าจะทานได้ แต่ทำไมที่นี่เขาทานแล้วรสชาติดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปสอบถามคุณอาดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้บ้าง โอ้ฝั่งนี้นะคะเป็นการทอด เต้าหู้นะคะ ทอดเต้าหู้ทอด กลิ่นเป็นยังไงคะชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
นะคะกลิ่นหอมนะคะ ชวนรับประทานนะคะ ตรงส่วนด้านนี้ก็คือผัดผักเช่นเดียวกันนะคะ ก็ อาหารที่ว่าต้องสิ่งที่เห็นเนี่ยมันคือการเตรียมอาหารสดๆใหม่ๆ ให้กับพี่น้องที่เข้ามารับประทานนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณด้านนี้นะคะ ตรงบริเวณด้านนี้นะคะ อ๋อค่ะ เจริญธรรมค่ะ พอจะทราบไหมคะข้าวอันนี้เอาไปทำอะไรอะคะ
เป็นข้าวผัดจ้ะ
อ๋อทำข้าวผัดเหรอคะ
ค่ะ
แล้วคุณอามาช่วยแค่คดข้าวใช่ไหมคะ
มาช่วยงานนี่แหละ
อ๋อมาช่วยทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ก็ช่วยในทำครัวเนี่ย
ตื่น ในครัวเนาะตื่นตั้งแต่กี่โมงคะ
ฮะ
ตื่นตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
ตี 4
ตื่นตั้งแต่ตี 4 แล้วกว่าจะเสร็จนี่ประมาณกี่โมงคะ
จ้ะ ก็ทำตลอดไปทำครัวนี่ทำตลอดไป
อ๋อค่ะแล้วได้รับประทานอาหารตอนไหนอะคะ
ก็แล้วแต่ถ้างานด่วนก็แบบว่า งานเร่งก็แบบว่าลูกค้ามารอของเยอะก็เราก็
รอก่อน
ไม่ได้กิน
มารับประทานทีหลัง
จ้า
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณนะคะคุณอาคะนี่นะคะเห็นไหมคะทุกคน ทำด้วยใจเลยนะคะทำด้วยใจของแต่ละท่านแต่ละท่านนะคะว่า ปกติแล้วเนี่ย เราก็เรียกว่าตื่นก่อนนอนทีหลังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตื่นก่อนนอนทีหลังกินทีหลังด้วยนะคะเพื่อที่จะบริการพี่น้องนะคะนี่ก็คือเป็นบรรยากาศ เบื้องหลังนะคะเบื้องหลังของ อาหาร ที่เราจะบริการให้กับพี่น้องในตลาดอาริยะใช่ไหมคะราคาเท่าไหร่เอ่ย
ราคา1 บาทค่ะทุกจานค่ะ
1 บาทเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องนะคะเราจะมีบริการตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นในวันนี้นะคะท่านใด รู้สึกว่าอยากจะรับประทานอาหารมาแล้วไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไม่มีของเรามีอาหารสดใหม่เตรียมตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านสามารถมาที่นี่ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยจะต้องมี
ภาชนะ
ภาชนะมานะคะเพื่อลดโลกร้อนนะคะแล้วก็ สวมแมสนะคะทุกครั้งที่มานะคะวันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเจริญธรรมค่ะ